ฉันขอหมุนวงล้อก่อนนะ ฉันโชคดีอะไรขนาดนี้ ฉันชอบไส้กรอกมากๆเลย เจ๋งไปเลย และฉันก็ได้มันมา ไส้กรอกอันเบอเริ่มเลย อืม น่ากิน งั้นมาดูกันว่าฉันจะได้ของอร่อยแบบไหน พวก ฉันอยากได้ของอร่อยๆบ้างไม่ใช่แมลงสาบน่าเกลียด บางทีอาจจะไม่สายถ้าจะหมุนอีกรอบ ไม่ ฉันไม่ยอมนะ เธออยากให้ฉันกินสิ่งน่ารังเกียจนั้นจริงๆเหรอ ดูสิ มันทั้งเหม็นและไต่ไปมาเยอะแยะไม่ ฉันไม่กิน ฉันกลัวพวกมันสุดๆ ก็ได้ ถ้าเธอไม่ทำตามวิธีง่ายๆ งั้นเธอต้องทำอะไรที่ยากกว่านั้น วงล้อแห่งการลงทัณฑ์ไงล่ะ ไม่เอา ให้ฉันกินแมลงสาบเองดีกว่า แม้ว่า มันจะไม่เข้ากับพิซซ่าอร่อยๆของฉันสักนิด อ้ามันโจมตีมือฉัน ไม่ ฉันไม่อยากทำอะไรแบบนี้นะ เอาให้ตาย จูลี่ แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ เธอก็ต้องกินไส้กรอกเหมือนกันนะ เห็นด้วยเลย ฉันว่าฉันจะทำฮอทดอกด้วยพิซซ่า ด้วยไส้กรอกแสนอร่อย ดูสิ ทั้งใหญ่ทั้งน่ากิน อืม นี่เป็นสิ่งอร่อยที่สุดที่ฉันกินวันนี้เลย ไส้กรอกมันเข้ากับรสชาติของพิซซ่าสุดๆเลย มันอร่อยกว่าฮอทดอกธรรมดาตั้งหลายเท่าแน่ จูลี่ เธอบังคับให้ฉันต้องกินของอะไรที่อยู่ตรงหน้า ฉันไม่อยากกินจริงๆนะ เธอทำอะไรนะใครอนุญาตให้เธอกินไส้กรอกพิซซ่าของฉัน เอาฮอทดอกของฉันขึ้นมานะ เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ กินแมลงสาบของเธอไป ฉันไม่อยากกิน มันมีเยอะมากเลย และเหมือนมันอยากกินพิซซ่าของฉันมากกว่าอีก โอ้ยตาย มันมีกันเยอะมากจริงๆด้วย ออกไปจากตรงนี้นะ อย่างน้อยก็เหลือพิซซ่าให้ฉันกินสักคำ โอ้พวกมันแทบไม่เหลืออะไรให้ฉันเลย งั้นก็ยิ่งดีเลย
Hmm.
เธอเพิ่งกินแมลงสาบไป นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันว่าฉันมีบางอย่างอยู่ในปากอ้าออกไปนะ ปากมิล่าของตอนนี้เป็นอาณาจักรของแมลงสาบแล้ว <laughs> ครั้งนี้ฉันขอหมุนเป็นคนแรกนะ
Okay.
สงสัยจังว่าฉันได้อะไรรอบนี้ เอาไม่นะ ไม่เอาไส้เดือน ฉันจะมีความสุขมากกว่ากับหมากฝรั่ง โอ้เย่หมากฝรั่งฮับบ้ามาบ้า โอ้ตอนนี้ก็ถึงตาฉันหมุนวงล้อแล้ว อะไร นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมบางคนได้หมากฝรั่งแต่ฉันได้ตีนไก่ มันทั้งน่าเกลียดน่ากลัวและน่าขยะแขยง ใช่ ฉันไม่อิจฉาเธอสักนิด เธอรีบๆกินเลย โอ้เธอพูดถูก ฉันกำลังรออะไรอยู่ ถึงเวลาใส่หมากฝรั่งลงบนพิซซ่าแล้ว มันทั้งสวยทั้งน่ากิน แถมยังมีสีสันสดใสด้วย
Bingo!
โอ้โห สวยจริงๆเลย ทาดา เป็นไงบ้าง ฉันว่ามันออกมาเยี่ยมเลย ใช่ มันเยี่ยมมาก ไม่เหมือนตีนไก่
Oh.
แต่ก็นะ ฉันมีความคิดเจ๋งๆแล้ว มิล่าต้องชอบแพรงครั้งนี้แน่ๆไงคนสวย อ้า นี่มันอะไรกัน ไม่ นี่มันเกินไปแล้วนะ มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอไม่เอามาใกล้หน้าฉัน เอามันวางไว้บนพิซซ่าของเธอสิ มันควรอยู่ตรงนั้น ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันน่าจะได้เพลิดเพลินกับพิซซ่า แต่ตอนนี้ฉันต้องกินมันกับตีนไก่ เป็นไง จูลี่อร่อยไหม พิซซ่าน่าอร่อยไหมล่ะ นี่ล้อกันเล่นเหรอ กินพิซซ่าของเธอซะ โอ้เธอพูดถูกอีกแล้ว ถึงเวลากินพิซซ่าแสนอร่อย มันเจ๋งสุดๆ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าหมากฝรั่งจะเข้ากับพิซซ่าขนาดนี้ มันดีมาก ฉันไม่อยากหยุดเลย บางทีนี่น่าจะเป็นพิซซ่าที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินเลย ฉันว่าถึงเวลาเป่าลูกโป่งลูกยักษ์แล้ว ว้าว มันใหญ่มากเลย แต่ยิ่งลูกโป่งใหญ่ก็ยิ่งเสียงดัง เกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ที่ไหน ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะหมากฝรั่ง นี่เป็นโอกาสที่ฉันจะกำจัดตีนไก่พวกนี้ กินพิซซ่าโดยไม่มันอร่อยขึ้นเยอะเลย จูลี่ เธอคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ เธอพลาดแล้ว ฉันเห็นทุกอย่างเลย และเธอจะต้องเจอกับกับวงล้อการทางทันสำหรับความผิดของเธอ เอาไม่นะ ฉันขออะไรก็ได้ที่ไม่น่ากลัว เย้ ฝน นี่มันไม่เลวเลย อ้อแต่ถ้าเป็นฝนเป็นตีนไก่ล่ะ ฮ่าฮ่า อ้อช่วยด้วย ฉันถูกพายุตีนไก่ถล่ม จูลี่ เธอดูตลกมากเลย ฮ่าฮ่าฮ่า มาดูกันว่าของอร่อยอะไรเราฉันอยู่ โอ้เย่นี่สิ่งที่ฉันเรียกว่าโชคดี ถึงเวลาของเยลลี่ลูกตาแล้ว ไม่ใช่แค่กินมันอย่างเดียวนะ แต่เธอยังเล่นมันด้วย ดูสิมิล่านิ้วฉันมีลูกตา เอาล่ะหัวเราะพอแล้ว ถึงเวลากินลูกตาพวกนี้แล้ว เป็นไงบ้าง ดีไหม ดีสุดๆ ฉันมั่นใจกินกับพิซซ่าก็ต้องเยี่ยม ฉันก็อยากได้ของอร่อยเหมือนกัน ปลาหมึก เอาไม่นะ นี่มันแย่จัง พวกมันทั้งเมือกทั้งน่าขยะแขยง ฉันนึกไม่ออกเลยพิซซ่าจะออกมาแย่ขนาดไหน คิดสิว่ามันจะแย่ขนาดไหน ใช่ แน่แหละ ฉันเห็นอยู่แล้ว มันดูแย่มาก อี ฉันไม่อิจฉาเธอสักนิด แต่ฉันเชื่อว่าพิซซ่ากับเยลลี่ลูกตามันต้องเข้ากันสุดๆเลย มันทั้งดูน่าสนุกและน่ากิน อร่อยจัง น่ากินสุดๆ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันก็อยากกินเยลลี่สักอัน ฝันไปเถอะ เป็นฉันก็ยังอิจฉาตัวเองที่กินพิซซ่าที่อร่อยขนาดนี้ แถมตอนนี้ยังมีลูกตาจากปากของฉันด้วย ฮ่าฮ่าจูลี่เธอนี่ตลกจัง ฉันแค่อารมณ์ดีน่ะ มิล่าทำไมเธอไม่กินล่ะ ฉันนึกว่าเธอลืมไปแล้วซะอีก ฉันไม่อยากลองปลาหมึกพวกนี้เลย ฉันหวังว่ามันจะไม่ดูดฉันจากข้างในนะ
Gross!
มิล่าที่น่าสงสาร แค่ดูฉันก็รู้สึกขยะแขยงแล้ว แน่นอน มันคือปลาหมึกนะ พวกมันมีเมือกด้วย จูลี่เธอคิดมันตลกเหรอ ไม่ มันไม่ตลกสักนิด เอานี่ไป โอ้นั่นมันอะไร เธอกล้าได้ยังไง ตอนนี้เธอก็ได้รู้ว่าปลาหมึกมันไม่ตลกสักนิด เธอไม่น่าทำแบบนั้นเลย รอก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะเอาพิซซ่ายัดปากเธอเดี๋ยวนี้ เธอหนีปลาหมึกไม่พ้นแล้ว เจ้าปลาหมึกเข้าไปเลย อ๋อนี่มันแย่สุดๆ จูลี่เธอใจร้ายมาก ฉันเปล่านะ ฉันก็แค่ทำเพื่อความยุติธรรม ฮ่าฮ่ากินให้อร่อย มาตัดสินกัน ค้อนกรรไกรกระดาษ ฉันชนะ โอ้เย่ฉันชอบเฟรนช์ฟรายสุดๆเลย เธอชอบแมลงสาบไม่ใช่เหรอ เอาไปสิ จูลี่ รู้ไหมว่าการโกงมันไม่ดี หมุนวงล้อกลับไปที่เดิมนะ หรือเธออยากไปชนกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ล่ะ ก็ได้ มันฝรั่งของฉัน แถมยังมีเยอะด้วย และก็มีกลิ่นหอมด้วย เราไม่ไหวที่จะกินพวกมันแล้ว โอ้ จูลี่ตาเธอหมุนวงล้อแล้ว ใช่เลย ฉันหวังมันจะออกมาอร่อยเหมือนกัน ขอให้ได้ของอร่อย ขอให้ได้ของอร่อย ไม่ ไม่นะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระเทียม มันเหม็นจะตาย แปลกจัง แต่ฉันยังไม่เห็นมันเลย แปลว่าฉันไม่ต้องกินกระเทียมสินะ ดูดีๆก่อนสิ มีกลิ่นมาจากที่ไหนสักที่ อ๋อ ทำไมต้องเอามาห้อยคอฉันด้วย ให้ฉันกินมันก็ได้ แต่ไม่ใช่เอามาแขวนคอฉัน ก่อนอื่นฉันต้องเอาเปลือกกระเทียมออกก่อน หืม และฉันมีเครื่องมือพิเศษช่วยแล้ว เริ่มแรก เธอต้องเอากระเทียมใส่เข้าไป และแค่เพียงไม่กี่วิเปลือกก็จะหลุดออกหมด
Awesome!
ใช่แล้ว แบบนี้เลย และก็วางเป็นรูปสวยๆบนพิซซ่า อย่างเช่นรูปหัวใจ นี่เป็นความคิดที่เยี่ยมเลย งั้นฉันก็ใช้มันฝรั่งบอกความรู้สึกของฉันได้ ก็คือความสุขหน้ายิ้ม ดูสิหน้ายิ้มดีกว่าหัวใจเยอะเลย เอาแล้วไง เธอก็แค่ทำตามฉัน ไม่มีอะไรดีไปกว่ากระเทียมรูปหัวใจของฉัน ใช่ ตอนนี้เธอก็ต้องกินหัวใจนั่น เอาไม่นะ ฉันจะกินมันได้ยังไง หัวใจมันสวยมากๆเลย เธอนี่เจ้าเล่ห์ตลอดเลย ถึงเวลาแห่งวงล้อการลงทัณฑ์แล้ว เอาไม่นะ ฉันไม่โชคดีสักนิด ฉันไม่ได้กำลังจะกินพิซซ่าหน้ากระเทียม แต่ฉันต้องเอามาทำเป็นน้ำปั่น เรามีเครื่องปั่น เธอนี่โชคดีจริงๆ และฉันก็ลุ้นมากว่าจะออกมาเป็นยังไง ฉันว่ามันต้องเป็นอะไรที่น่าเสียดายสุดๆ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน
Come on!
ถ้าฉันอ้วกมันเป็นความผิดของเธอมิลล่า และน้ำปั่นพวกนี้ต้องทำให้ฉันอ้วกแน่ๆ ใช่ มันดูน่าขยะแขยงมาก ในปากของฉันรู้สึกเหมือนถังกระเทียม ฉันจะกั้นไว้ไม่ไหวแล้ว อ้า แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันต้องมานั่งดมมันด้วยนะอ้าฉันจะเป็นลมช่วยฉันที เอาไม่นะ กระเทียมทำมิล่าสลบไปแล้ว สยองสุดๆ ฉันอยู่นี่ ฉันไม่เป็นไรอ้อ มีมันฝรั่งติดหน้าฉันด้วย เยี่ยมไปเลย เอกสารค่ะ เรียบร้อยเข้ามาเลย ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย เธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา แต่เป็นนางฟ้า และเธอกำลังเดินมาหาฉันแล้ว โอ้พระเจ้า เธอสวยสุดๆ ว้าวดูเธอก่อนสิ สวยอะไรขนาดนี้ ในนี้มันร้อนจริงๆ นี่พาสปอร์ตค่ะ และตั๋วเครื่องบินก็อยู่ข้างใน ขอบคุณ อืม วันนี้ผู้ชายมองฉันไม่หยุดเลย ขอให้มีวันดีๆนะหนุ่มๆ ฉันต้องไปขึ้นเครื่องแล้ว ไปกันเถอะบางทีเธออาจจะคุยกับเราก็ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพวกนายจะไปไหน เอาละหนุ่มๆเอาตั๋วพวกเธอมา เครื่องบินฉันอยู่นี่
What?
หุ่นดีมากไม่เหมือนฉันเลย ว้าว ในที่สุดฉันเหนื่อยสุดๆกับการเดินไปมากับสิ่งนี้ อยู่นี่ไงลูกรักของฉันแม่คิดถึงพวกเธอมากๆเลย หลอกลวงนี่ ไปเที่ยวกันเถอะหนุ่มๆของแม่
Oh, come on.
สวัสดีขอตั๋วด้วยครับทุกอย่างเรียบร้อยแต่ทางเราไม่อนุญาตให้เอาหมาขึ้นเครื่องรวมถึงสัตว์อื่นๆด้วย เอาไม่นะแต่ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันจะเอากระต่ายซ่อนไว้ในหมวก บายบายบ๊อบบี้ ไม่ต้องห่วงมันจะอยู่กับฉัน ขอพาสปอร์ตนะครับเรียบร้อย
Thanks.
ตอนนี้ก็แค่ตรวจอีกนิดหน่อย
What?
เออ อะไรเนี่ย เอาไม่นะ ห้ามเอาสัตว์ขึ้นเครื่องแต่ไม่ต้องห่วง สัตว์เลี้ยงของคุณจะอยู่กับเราจนกว่าคุณจะกลับมา สวัสดีครับขอตรวจหมวกหนะครับ งั้นเดี๋ยวจะแสดงมายากลให้นายดูโอมโอมพาสปอร์ตออกมา โอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงงั้นขอตรวจหมวกของคุณหน่อยครับ แปลกจังโทษทีผ่านไปได้เลย ไม่มีข้างหลังด้วยโอเคสวัสดี ยินดีต้อนรับค่ะ อืมเซ็งจังกระต่ายของฉันต้องอยู่คนเดียว ขออนุญาตนะสาวน้อยแต่ฉันรู้วิธีช่วยเธอ
What?
แค่บอกนิดสะบัดหน่อยและเพื่อนตัวน้อยของเธอจะมาอยู่กับเธอทันที ฉันว่าฉันจับมันได้แล้ว มันอยู่นี่ไง ว้าวขอบคุณ ตอนนี้พวกคุณจะได้บินไปกับฉันแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีสัญญาณของสัตว์ สวัสดีครับ ก็นะมีประกาศอยู่ทุกที่เห็นทีว่าต้องตรวจตะกร้าสักหน่อย โอ้ไม่นะแมวฉันอยู่ข้างในนึกออกแล้วอ๋อ คุณคะมีใครบอกคุณไหมว่าคุณหล่อมาก ขอฉันถ่ายรูปคุณได้ไหม ก็ทำไมจะไม่ล่ะ แต่แป๊บหนึ่งนะ ฉันขอหวีผมก่อนตอนนี้ก็เรียบร้อย โอ้เยี่ยมไปเลย มันได้ผล สิ่งที่เหลือตอนนี้ก็แค่รีบขึ้นเครื่อง อ๋อโทษทีต้องไปแล้วค่ะ นี่นี่มันอะไรกันตะกร้าเปล่าเหรอ ฉันได้กลิ่นสัตว์เลี้ยง ไงสวัสดีค่ะ
What?
เยี่ยมขึ้นมาเลย ถึงที่นั่งแล้วตอนนี้ก็ออกไม่ได้แล้ว เจ้าแมวน้อย โอ้น่ารักจังขอฉันจับได้ไหมแน่นอน เด็กดีอ๋อฮะจิ๊ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันเป็นภูมิแพ้งั้นเหรอฮะจิ๊ สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัย สวัสดีครับ ขอดูเอกสารหน่อย มาสแกนกันหน่อย คุณเอาสัตว์มาด้วยหรือเปล่า ฉันไม่คิดงั้น งั้นก็เข้าไปได้เลย เดี๋ยวก่อนนะ เขาจับฉันได้แล้ว แฮมสเตอร์ก็ไม่ยกเว้น ห้ามนำสัตว์ขึ้นเครื่องทุกชนิด โอ้ยจริงจัง ทำไมที่นี่เข้มงวดจังเลย ฉันว่าฉันเอากบของฉันขึ้นไปไม่ได้แน่ๆ ฉันต้องมาคิดแผนสักหน่อย ฉันมีหนังสือที่เคยอ่าน และฉันจะดัดมันแปลงสักหน่อย เพราะฉันไม่อ่านมันอยู่แล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็แค่เอากบใส่เข้าไปข้างใน เย้ <laughs> เราไปจุดตรวจกันเลย โอเค นี่ต่อของฉันค่ะ ไปได้หรือยัง ได้หลังจากที่คุณผ่านเครื่องสแกนสก่อน ดูน่าจะไม่มีอะไร
Okay.
โอเคผ่านไปได้
Hello!
ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบิน นี่ไงที่นั่งของฉัน ฉันจะเอากระเป๋าไว้ข้างบนก่อนจะได้ไม่ขวางทาง เราพร้อมจะบินแล้วโอ้เยี่ยม พวกเขาจับเราไม่ได้ เป็นยังไงบ้างเจ้าหญิงกบของฉันอ๋อนี่มันอะไรกัน มันกระโดดขึ้นมาบนหัวของฉัน ช่วยด้วย Hello! สวัสดี นี่ตัวฮะ เป็นไงบ้างเกชาแกโอเคไหม โทษทีครับ แต่เกชาไม่ได้ไปไหน อย่างน้อยก็ที่เครื่องบิน ห้ามนำสัตว์ทุกชนิดขึ้นเครื่อง เธอได้ยินไหม ห้ามนำสัตว์ทุกชนิดขึ้นเครื่อง โอ้ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เร็วเข้า ฉันต้องการให้เธอช่วยฮึมแบบนี้เขาอย่างชั่ว สวัสดีฮะ ขอดูตั๋วหน่อย เออเออฉันว่ากิ้งก่ามันกำลังเดินออกมาเล่น คุณครับทุกอย่างเรียบร้อยไหม ทุกอย่างเรียบร้อยดี ก็แค่จักรจี้อ้าเขาเป็นอะไรเหรอ ฮะใช่แล้วเขาเพิ่งนึกถึงเรื่องตลกได้น่ะ ใช่ไหมอเล็กซ์ ฉันไม่เชื่อ ฉันขอดูหน่อยพวกเธอซ่อนอะไรไว้ ฉันรู้อยู่แล้ว พยายามจะเอาสัตว์ขึ้นเครื่องอ๋อดูสิ นั่นอะไรนะ ออกไปจากที่นี่กันเถอะ แล้วเข้า พวกเขาไปไหนแล้ว เราก็ไม่รู้ พลาดจนได้ สวัสดีค่ะ ตั๋วของฉันค่ะ เรียบร้อย
Thanks.
หรือว่าไม่ ปลาทองเหรอ ไม่ไม่ได้ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่อง เอาปลามาไว้กับฉันก่อน เดี๋ยวฉันจะดูแลเอง ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันต้องแยกจากงูหลามของฉัน เขาบอบบางมาก แต่ฉันมีความคิดดีๆแล้ว หลีกทางหน่อยค่ะ นี่เอกสารของฉัน ปล่อยฉันขึ้นเครื่องเร็วเข้า ฮึมนี่มันอะไรกัน ห้ามเอาสัตว์ขึ้นเครื่อง ไม่ใช่ตอนที่ฉันทำงาน โอ้โอ้กล้าได้ยังไง เชิญเข้ามาเลยครับ โทษทีครับ เอาละโอ้ที่นั่งของฉัน เอาไม่นะ งู มันไม่มีพิษภัยนะ ร่าทำไมฉันถึงโชคร้ายจัง ฉันได้พิซซ่าแค่ชิ้นเดียวเอง เพราะว่าที่เหลืออยู่กับฉันยังไงล่ะ ไม่จริง ฉันต่างหากที่ได้พิซซ่าทั้งหมด มาเป็นตึกเลย เอาให้ตาย เธอได้พิซซ่าเป็นตึกเลย ส่วนฉันได้แค่ชิ้นเดียวนี่นะ นี่มันไม่ยุติธรรม หยุดบ่นได้แล้วเธอควรจะเริ่มกินสักที ฉันหวังว่าอย่างน้อยพิซซ่าของฉันมันก็อร่อยนะ มันดูน่ากินกว่าของทุกคนเลย อืม อร่อย และชีสจัดเต็มเลย ฉันชอบชีสมากๆเลย นี่ ฉันไม่ใช่ถุงขยะให้เธอทิ้งของเหลือนะ ฉันเหมือนขยะเหรอ เอานี่ไป ทำไมเธอถึงโมโหล่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย ฉันก็อยากกินพิซซ่าแล้ว แต่ขอบของมันก็ทำให้ฉันน้ำลายไหลแล้ว ฉันนึกวิธีดีๆที่ทำให้ฉันกินได้อย่างเร็วและสะดวก แถมมือก็ยังไม่เลอะด้วย ว้าว ว้าว ฉันไม่คิดว่ามีใครกินแบบนี้ได้เลย เธอทำได้ยังไงกัน เพราะพิซซ่ามันอร่อยมากๆ ให้ฉันกินมากกว่านี้ก็ได้ อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ฉันไม่คิดว่าเธอจะกินพิซซ่าได้อีกแล้วนะ แต่เรายังกินได้อยู่ ฉันต้องทำให้กลับไปเป็นปกติแล้ว โอ้ฉันทำได้แล้ว แล้วพิซซ่าของฉันหายไปไหนไง จริงเหรอ ใครขโมยนะ ช่างกล้า พวกหัวขโมย เธอทำได้ยังไงกัน อ่ะฉันไม่เสียใจสักนิด เพราะในหัวฉันตอนนี้กำลังคิดว่าจะกินพิซซ่ากองโตอย่างนี้ยังไงดี ก็นะ พิซซ่าที่น่ากินของฉัน ถึงเวลากินแกแล้ว บางทีเธอก็ไม่น่าเริ่มกินจากฐานของมันนะ ไม่เอานะ จะเกิดอะไรขึ้นได้อีกล่ะ นี่อย่างนี้ไง เธอบอกเธอแล้ว ใช่ นี่มันตึกพิซซ่าถล่มของจริงเลย ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันเกลียดกระเทียมสุดๆเลย และใครชอบมันกัน พวกเธอก็แค่โชคไม่ดี เพราะฉันได้แค่อันเดียวเอง ทำไมเธอยังหัวเราะอยู่ได้ล่ะ นี่มันหมายความว่าเธอได้กินเป็นคนแรกนะ ง่ายจะตาย ฉันไม่ขี้ขลาดอยู่แล้ว เพราะฉันจัดการมันได้สบายๆตราบใดเท่าที่ฉันไม่อ้วกนะ What? ฉันคิดว่าฉันประเมินมันต่ำเกินไป ฉันกินไม่ไหวแล้ว พอกันที Hey! No. ยังไงดีล่ะ เธอต้องกินมันให้หมดนะ และฉันก็มีรางวัลพิเศษให้เธอด้วยที่บดกระเทียม เธอสามารถใส่กระเทียมทั้งหมดลงไปและบดมันเข้าปากเธอได้เลย ฉันไม่อยากกิน ฉันไม่อยากกิน ฉันจะอ้วก นี่ไม่ใช่คำขอร้องนะ อ้าปากกว้างๆ ใจร้ายสุดๆเลย มันเหมือนมีแมวอยู่ในปากของฉัน เข้าใจใช่ไหมว่าฉันหมายความว่ายังไง เอากลิ่นอะไรกันเนี่ย เหม็นสุดๆ นี่มันแย่มากเลย ยังดีนะที่ฉันพกหมากฝรั่งไว้เสมอสำหรับสถานการณ์แบบนี้ ขอบคุณมากนะ ตอนนี้เธอก็ไม่ต้องทนดมมันและฉันก็ไม่ต้องทรมานอีกแล้ว อเล็กซ์ถึงตาเธอกินแล้ว ทำไมฉันต้องกินมัน ดูสิทำเป็นไส้เท่กว่าเยอะเลย หยุดเล่นได้แล้ว ยังไงเธอก็ต้องกินมันนะ
Okay.
ก็ได้ แต่ฉันขอเอาเปลือกมันออกก่อนนะ และฉันก็มีโหลขนาดใหญ่สำหรับงานนี้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวกระเทียมและฉันจะกินมันแล้ว ว้าว ฉันไม่เคยกินอะไรน่าสะอิดสะเอียนแบบนี้มาก่อนในชีวิตของฉันเลย แล้วตอนนี้ฉันว่าลมหายใจของเธอมันเหม็นขนาดไหน แต่แค่ที่หนีบผ้าธรรมดาธรรมดาอาจจะช่วยเธอจากกลิ่นเหม็นแบบนี้ได้ แต่ถ้ายังไม่พอก็ฉีดสเปรย์ปรับอากาศเพิ่มไปด้วย ให้ทั่วเลย แต่ฉันว่าฉีดสเปรย์ปรับอากาศยังไม่พอ แต่เราต้องฉีดไปที่แหล่งกำเนิดกลิ่นเหม็นเน่าด้วย มันได้ผล แต่อย่าหาทำที่บ้านนะ เพราะสเปรย์ปรับอากาศคนอันตรายเลยทีเดียว ปากฉันไม่เหม็นอีกต่อไปแล้ว จูลี่เธอรออะไรอยู่ล่ะ เร็วเข้ารีบกินกระเทียมได้แล้ว ฉันเกลียดมันตั้งแต่เด็กๆแล้ว พวกเธอเห็นหน้าฉันเป็นสีเขียวช่วยฉันด้วยนะ ฉันขอร้องละ น่าเสียเสียสุดๆเลย เอ่อทำไมเธอถึงรีบร้อนขนาดนั้นล่ะ เธอไม่ต้องรีบไปไหนนะ แบบนี้แหละทำให้ฉันกินมันได้เร็วๆ ว้าวกล้าหาญจริงๆ และก็เร็วมากด้วย จูลี่เธอทำได้ดีมาก หมดแล้วไม่เอาอีกแล้วนะกระเทียมอ่ะ กลิ่นแรงสุดๆ จูลี่โทษทีแต่เราต้องกักตัวเธอก่อนนะ นี่อะไรกัน ฉันหายใจไม่ออก ฉันว่าฉันจะเป็นลมแล้วล่ะ มันได้ผล ในที่สุดห้องของเราไม่ก็ไม่มีกลิ่นเหม็นแล้ว และฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย เย้ โหพวกเธอฉันไม่มีโชคกับทิกแท็กเลย แต่ฉันโชคดีนะฉันได้เต็มกล่องเลย ดูก่อนว่าใครต่างหากที่โชคดี ใช่ในที่สุดฉันก็ได้ของอร่อยจัดเต็มสักที
Okay.
มิล่าเธอได้น้อยที่สุดเธอก็เริ่มก่อนเลย ฉันไม่มีปัญหากับลูกอมหนึ่งอันอยู่แล้ว มันดีนะแต่น้อยเกินไปอเล็กซ์ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันก็ได้กินให้เต็มเอิ่มไปเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมไม่มีอะไรออกมาเลย แล้วลูกอมของฉันหายไปไหนเออ ฮ่าฮ่าอเล็กซ์ลูกอมของเธอหกเต็มไปหมดเลย นึกออกแล้ว พวกเธอมีทิกแท็กเต็มโต๊ะไปหมดเลยฉันคิดว่าฉันกินมันได้ง่ายๆได้หลอดนี้แหละ เรียบร้อยจูลี่เธอเป็นคนเดียวที่เหลือแล้วนะ ฉันไม่ได้มีแค่กล่องใหญ่นะแต่ฉันมีกล่องที่เต็มไปด้วยหลากหลายรสเลย มันมีพอสำหรับทุกคนเลย อย่าแตะต้องนะทั้งหมดเป็นของฉัน ฉันชอบทิกแท็กที่สุดเลยฉันจะกินให้หมดอย่างรวดเร็ว ถามจริงเธอไม่แม้แต่จะแบ่งพวกเราเลยเหรอ ไม่เป็นไรหรอกฉันรู้ว่าต้องขโมยยังไง ทาดาและลูกกวาดก็เป็นของเรา หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะเธอไม่อายบ้างเหรอที่ขโมยของฉัน ไม่มีหลักฐานสักหน่อยเธอพิสูจน์ได้ไหมล่ะ ฉันจะสอนบทเรียนให้พวกเธอเองเอาความแค้นของจูลี่ไป ยกมือขึ้นและเอานี่ไปเลย เป็นยังไงบ้างล่ะถ้าขโมยขนมของฉันก็จะเจอแบบนี้แหละ มิลามันมีลูกกวาดเต็มไปหมดเลยแล้วเข้ารีบกินพวกมันกัน แน่นอนอยู่แล้ว โอ้ให้ตายฉันไม่เหลือทิกแท็กไว้ให้กินเลยฉันเพิ่งใช้มันเป็นกระสุนไปหมดแล้ว แต่เธอก็ได้แบ่งมันมันกับเพื่อนๆนะ <laughs>